ปิ้งค่ะ
เออก็รอแถวนี้ก่อนก็ไปเลยจะไปพูด
เถียงกันอยู่ สบายดีสบายดีอาริตาสาวผมยาวสบายดีทุกคนเด้อ
อยากกินข้าว
ทักทายแน่ทุกคน แค่นั้นอลิส
นั่นแหละอยากเข้า
เอาเสื้อสีขาวเออเด้อลิส
ขับไปในทุ่งนี่เด้ เจอกันยาวนี่
ไม่สนใจกันเลย
มอนะไปกดชิวมาว่าอยากนั้นนะ
เออแค่เออทักทายสบายดี
สบายดีอลิซาตาตี
โอเค มื้อนี้เราพากันเข้ามาหลินในตัวเมืองสะหวันนะเขตหรือว่านครไกรสอนเนาะเพราะว่ามื้อนี้เราสิมาหาเลาะแนวกินทั้งสี่คนก็คือหิวข้าวแล้วตอนนี้เพราะว่าอลิสเพิ่นมาแต่กดซิว
ขับคืนเถอะ
เดี๋ยวเราก็มาเลาะบอลแคมป์ของเนาะ
ถิ่มไม่มีก่อน
เราสิพาทุกคนเลาะเลย นะทุกคน น้องอลิสเพิ่นอยากกินอีกครั้งหนึ่ง
สั่งให้ก็ได้
ก็ห้องไว้สั่งกันเลย
นี่
จานเนย
เอา
เราเห็นแซในเฟซว่าแซ่บแซ่บเราก็เรามาลองกินเลยเนาะ
9,000กับกล่องละ7,000
เซ็ตค่ะรวมนมก็ได้รวมทะเลก็ได้
เอารวมนมเหรอ
รวมนมหนึ่งเนาะ
รวมนมหนึ่ง
บรรยากาศในสวรรณเขตเนาะทุกคน ฝั่งไทยและทางภูค่ะ จะในเฮาสีย่างไปเบิ่งเนาะ บรรยากาศดีทุกคน อาริตาเขาห้องน้ำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไทยเนาะโอ้โหว่ามันติดกับ มุกดาหารบ่ มื้อนี้เขาก็มากับแฟนเนาะ
สบายดี สบายดีเพิ่งอากอด
มาเที่ยวกับแฟน
ได้ยินอยู่
ได้ยิน อยู่ไสนี่ฮะ
อยู่โลด
กินข้าวแล้วบ่
ยังไม่ได้กิน
เป็นยังเขายังบ่กิน
บ่อยาก
ไปไม่หากินข้าวกินน้ำ
บ่อยากจะเป็นหยัง
ข้าเจ้าอยู่กับเฮานี่เฮาป้อนกินตุ้ยแล้วนี่ไปอยู่หุ่นเลย มีแต่บ่กินข้าว
ชื่อว่าจอยคือกัน
น้ำหนักลง2 โลผู้ประจักษ์ไปพุ่น
ก็หูกูสงสัยอยู่เมื่อไปสิติดกับมึงก็จอยดี แน่เบิ่งกับกูเลย
เนี่ยตอนเจ้าอยู่กับเฮาเจ้าบ่อยากเฮาก็บังคับให้กิน
อันนี้จะคือ
อันนี้ได้แต่บอกแต่เจ้าบ่เฮ็ดก็บังคับบ่ได้
จะกินอีกสัก
หาเรากินแค่นี้แหละ บรรยากาศดีเด้ เห็นบอก FC บรรยากาศดี เห็นอะไรนะ
มืดได้
เห็นอยู่
ฝนตกอยู่
อยู่ฝนตกว่าสิไปหลอกแคมป์ของยังไม่ได้ไปจักเทื่อ
ห้องบ่ได้รอสมา มามีแต่นอน นอนบ่
บ่อนนี้ก็เป็นบ่อนเด็กน้อยหลินเนาะ เพิ่นมากินอันนี้ กินอีสานแน่นะฮะ
เดี๋ยวนะคะนี่นะคะ
มะม่วง
หนูก็ใจใช่ไหมลูก
อันนี้แม่น ด่านเนย
หลายทีมใช่ เอ้ยมันเห็นเลงเลย กูหานะ
เว็บแบบ
เดี๋ยว
แจ่ว กับด่านเนย
ไม่เคยเห็นละ
อันนี้กินแต่ส้ม เมาหลดบ่
ฝาดปาก สมกันแล้วว่าสม
ยังไม่ได้พูดนะ
มันเป็นสม
เออได้อยู่ ชิมดูกินสิจ้ะ
สมที่บ่สม
โทรศัพท์ถึงมาหูโทรศัพท์มาเนี่ย มันขวบ ด่านหมูตามซั่วฮอทดอกซีน
บ่ต่างอย่างกับบ้านทางเลย
เราจะเอาเปลี่ยนบรรยากาศ มาเด้อ FC เด้อ เขามียังไงบัด
สมมุติลองเอาออกก่อนลองกัน ได้จะใส่เคสได้แหละมันจะอยู่การเหนียวกับมันก็เหมือนคือเก่า
มันหอมอยู่เลย
ยานะ
เขาตั้งกล้องมาเลยนะทุกคน นี่เขามากินแบบแคมทาง ว่าอะไรนี่ เมนูเฮาก็มี ตำซั่ว แล้วก็ด่านเนยแบบอยากคือซีนด่านหมูอย่างนี้แหละ แล้วก็แจ่วมะม่วงฮอทดอก แซ่บบ่บีม ນີ້ເບິ່ງເບິ່ງ ນ້ອງດີມຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງ. ອັນນີ້ລະທະເລ.
ຜູ້ໃສ່ແຈ່ວເບິດມັນເຜັດເລີຍ.
ຫືມ?
ມັນເຜັດແຈ່ວເບິດເລີຍບໍ່?
ຖອກລົງໝົດເລີຍ.
ແຊບບໍ່? ແຈ່ວຮ້ານນີ້ແຊບບໍ່?
ມັນຢາກແຊບຢູ່ ຢາກເຂັ້ມຂຸ້ນ.
<laughs> ມັນຢາກແຊບໆຢູ່ ຢາກເຂັ້ມຂຸ້ນ ຈັ່ງໝາຍຄວາມວ່າແນວໃດ?
ເອີ ເສືອດັງເລື່ອງເຂົາໄຫຼເມືອ.
ເອົາດີໆ ດີໆ.
ເອົາກະແຊບ.
ເອົາ ເວົ້າຫຍອກຊື່ແມ່ນບໍ່?
ອະ ຫຍອກນິດໜຶ່ງ.
ແຊບຢູ່ບໍ່?
ເອົາເປັນເລນທຳມະດາບະ?
ບໍ່ ເລນວາຍ ເລນທຳມະດາ. ເຮົາຊິມາກິນ ມາເດີ FC ເດີ. ບໍ່ຕ່າງຫຍັງກັບຊີ້ນດາດບ້ານເຮົາ. ເຮົາຈະມາປ່ຽນບັນຍາກາດ ແຊບຢູ່ ແຊບ ແຊບ.
ບັນຍາກາດເນາະ.
ດຽວລອງເຂັ້ມຂຸ້ນນະ ຫອມ. ຈັ່ງໃດເຮົາກິນແລ້ວ ເຮົາຊິພາ FC ໄປເລາະແຄມຂອງ. ຕອນນີ້ເຮົາກິນກ່ອນ.
ໂອ້ ກິນເຂົ້າເອີ້ນແດ່.
ໄປກິນເຂົ້າ ເຂົ້າຂາໝູ.
ຫາກໍກິນເຂົ້າ.
ເພື່ອແລ້ວ.
ຮະ? FC ເພື່ອເຮົາກິນແລ້ວກໍຄືມືດກ່ອນເນາະ ແຕ່ກໍໜ້າຊິຖ່າຍໄດ້ຢູ່ຕິ. ຕໍ່ດ້ວຍຂອງຫວານ ຂອງຫວານຫຼືຂອງສົ້ມ?
ອັນນີ້ຫວານ ອັນນີ້ສົ້ມ ມີຄົບ.
ຄ່ຳແລ້ວ.
ໄຂ່ຈຽວ.
ແມ່ຄ້ານະໄປສັ່ງເປັບຊີ ລາວບອກວ່າເຫັນແຕ່ໃນຕິກຕັອກ ມາເຫັນຕົວຈິງນະງາມເນາະ ລາວວ່າ.
ເອີຍ
ວ່າຊິໄປອຸດໜູນລາວອີກຈັກ 10 ຈອກ.
ໂອ້ຍ.
ວ່າເຫັນແຕ່ໃນຕິກຕັອກ ວ່າຕິດຕາມຢູ່ ລາວວ່າ.
ຟິວເຕີ
ເຮົາກໍບອກໄດ້ຢາກງາມຄືໃນກ້ອງນີ້ເດ້.
ໄປ ໄປ ຂ້າມ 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 ຂ້າມ. ຄ່ຳແລ້ວ ເຮົາກໍມາເລາະກັບແຟນເນາະ. ໄປໃສ ໄປນຳກັນ. ມັນແມ່ນທາງລົງບໍ່ນີ້?
FC เผื่อลิต้ากินข้าวแล้ว ค่ำก่อน แต่ก็งามในวิวตอนค่ำ FC ฝั่งไทย งามงาม ทางนั้นแม่นหยัง FC เบิ่งเด้อสิซูม FC เขาฮ้องว่าอิหยังนี่นะ อลิตาบ่จัก แนมไปเป็นธาตุดอก ทางพุ้นมันซูมบ่ได้ ได้แต่ส่ำนี้ เขามากับแฟน
อืม
มากับแฟน
ผมถึงหนาถึงตาเห็นปะ
นี่นะ เอาไหม
เสือหนุ่มนิ่ม
เข้ามา
คอยผู้บ่าวฝั่งไทยในพงทุนอะ
<laughs> บุมบิมเอิญอะไรผู้บ่าวฝั่งไทยนะ
มัก
ค่าดอง 10,000
เออ
ค่าดอง 10,000
คำ 10 บาท
บ่
คำ 2 บาทค่าดอง 10,000
เออเตอ
เคนว่าส่งให้นะค่าดอง 400,000 คำ 4 บาทเขาเจ้าสิขอ
โอเค
FC ฝั่งไทย
มาเลยเด้อ
นี่
มาแล้วเขาจึงที่
อีนางพิรมน
เขาสิพาไอ้เผิงมาใหม่เนาะ ถ่าไอ้เผิงแล้วมาก่อน
นี่สายตึง
ตึงซะบ่
อืม
อะ
เอิ้นผู้บ่าวไทย
เอิ้นทำไมบุ้มบิม
เอิ้นดังๆ
เอิ้นได้
ผู้บ่าวไทยเหรอ
อุ้ยบ่ได้เขาสิ
ใส่ชื่อคลิปว่า
บุ้มบิมมาถ่าผู้บ่าว
หาบ่าวฝั่งไทยเด้อ คลิปพุ่งโลด
บ่
ทั้งสองไอ้น้องเนาะ
สาวลาวมาถ่าบ่าวฝั่งไทยเหรอ หาอ้ายที่ฝั่งโค้งบ่เขา
แคมของ
แคมของ เอิ้นอีสัง
เชื่อนกับอายเขา เชื่อนกับอายเขาให้บอกว่าคนขาย
อยู่บ้านแจ้งๆค่ะ เป็นแพ เฮือนแพเมืองฟ้า
บ่าวฝั่งไทยสิบอก ให้เฮาเอิ้นบ่เลยให้ไผเอิ้นเดี๋ยวนี้ฮะ จะให้เฮานี่เอิ้น
เฮาเอิ้นบ่ได้เด้อ เฮาก็ลิดเอิ้นบ่ได้ คาคอแล้ว
ยังแต่ว่าบุ้มบิมที่เอิ้นได้
บ่ มันสิเป็นดราม่าเฮา
มีแฟนแล้วไม่รักแฟน
มีผัวแล้วติ เขาสิว่า เฮ็ดได้ ผัวไปใช้แล้วนุ่มนิ่ม เขาว่าเอาละเว้ยละกู
สาวอาริต้าผมยาว
มีคนจื่อเฮาเสยเนาะทุกคน คิดว่าสิบ่มีไผฮู้จักแถวนี้ แท้เขาฮู้จักเสย
ผู้บ่าวหยอก ไปยังหรอปะ
โอ้
หาปลา
แบกกันแล้วแบกกันหนึ่ง สบายดีกล้องไงแน่ บรรยากาศดีทุกคน พอแต่ว่าเขามาคำพูด FC ฝั่งไทยสบายดี มุกดาหารแม่นบ่ ทางพุ่นแม่นหยัง
สบายดี
คนเฮาสิมาลิน มากระเดิงงับของแท้เนาะ ลินกับอลิส
ใช้ที่น้ำหนัก
มันสิลองเอาอย่าพลาดแล้วมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันเพียงกันเว้ย
เออมันก็นั่งลง
มันสิบ่หักว่ะ
ป้าน้ำหนักกู
อ้าวก็มันบ่หนัก
เหมือนกันนะแม่
มันหักว่ะซะ
ก็เปลี่ยนกันก็เปลี่ยนกันผิดกัน
เฮ้ย
ไปดิ
นี่คือมันจริงเนี่ยเอ้ยโอ้ย
เออ อย่าลงอันเดียวเลย จุกเลยขี่ข้างในเลย เบิ้งมึงลองขึ้นเบิ้งนะ ที่ได้ปะ
อุ้ยมันสิหักกันเสียบ้าง ติดได้ไหมหมอกตะโลดไป อย่ามา โอ้ยได้โห อันนี้จะขึ้นไปลิน
มาห้อง
บ่ลงซ้ำกูนะ บ่ลงซ้ำโอ้หัก
โอ้ย กูย่าน
บ่ลง
ป้าป้า
ตอนนี้เขาใหญ่มาสถานที่ ช้อปปิ้งนะทุกคน เขาเอ่ยมาอุ้ย เกือบเนี่ย เราเมืองเครื่องข้างในเนาะ ผ้านาเหลื่อมมาเลย ห่อนทุกคน
อุ้ยแบบสับแบบปังเลยนะ
ซื้อให้น้องใส่หน่อย
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยได้เงินหนนะ
เอ้ย ซื้อให้น้องใส่หน่อย
อันนี้ต้องให้เอื้อยในโต๊ะหนึ่ง จักสองสามสุดพอเลย
ปูนตัวหนึ่งพอจากสองสามสุด
อุ้ยนี่ก็เป็นตะแพงเลย
เขินโพด
พอเราใส่คู่กันมั้ย
ไม่ไหวนะจ๊ะ จักแร้สนะ
แบบสับแบบปัง
ส่งเลยนะ ให้แกส่งอยู่บ้าง
อ่ะลองเบิ่งใส่เบิ่งเลยลองกดมาแล้วก็เทียบเบิ่ง
ไม่ค่ะกูสั่งไปแล้วยังไงสามสูตรอย่ามาอ้างกูอีก
ก็เข้าไปนะข้างในมันอาจจะมีแบบ
ตัวนี้ลากขี้ดินน่ะ
บ่เกิบบ่
อาโปสมา
ไปอ่ะจ้ะ ควรซื้อเครื่องใหม่ละเบิ่ง <laughs> นี่ลิศ ตัวเองเหรอ
มาไปตรงไหน
นี่ได้ส่งอันนั้นนะ
ใช่ เออเดแวน บ่คืนไอ้ยาวดูอยู่
เบิ่งเบิ่ง ลองใส่เลยนะเอวอีกนะเบอร์อีก เบอร์เอสเลยนี่ ใส่ได้กี่ใส่กับตัวได้เนาะ
เพิ่นต้องเบอร์ M เสื้ออันนี้ก็ได้
ลองใส่ใช่ไหม มีแต่เบอร์เอสบ่แม่น แม่ คือสิซุบเข้าได้บัดนี้
อืม
มี หนุ่มนิ่มจัดแล้วตัวหนึ่ง โต300 บาทเรท50เพิ่นไล่ให้ ถูกโต150,000 กีบ ตัวเก่านี่บ่เอาไปก่อให้เราบ่หรือปะนี่ <laughs> ฮะ
นี่เนาะ มื้อนี้เราก็สิพาพวกบ้านนอกมากินของในเมือง
คนแพงคนถือเด้อวันนี้เอาเอาเอา หยอกเล่นหยอกเล่น
หยอกนี่ก็บ่ได้บ่เห็นว่ากะ
บ่ความจริงเฮากับบ้านนอกอะไร
แบบจิ้มๆไปในรูปให้เขาจดเอาเอง
เอามาต่อของหวานอยู่ห้านสื่นใจทุกคนเสียงอึกกระทึกแฮง
ใครแต่บ่มีเสียงเพลง
มาสิมาโฮยเลยเอาเลยได้นี่
บ่
เอาเลยได้นี่
บ่ฟ้าว
เอาเลยได้นี่
<laughs>
ต้องออกเงินด้วยกันนะ
ในพาสาวๆมากินของหวานแบบ
ซิมก่อนนะมันนี่
กรุบ บ่ได้ต้องพร้อมกัน
ซิมมันนี่ก่อน กระเลวานิลาเลย
อืม กรุบๆนะ
เวลาเพนกล่องซาซ่าอันนี้เหรอ คนเบิ่งเขาสิมัวตา ของหวาน
สรุปจานเดียวมันผู้เดียวจ้ะ
ยังไม่ได้โห้ยมันเลย
ยัง
เอ้า บ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะ หวาน มาใหม่เลยเนาะ สาวๆมากินกันเด้อนี่แหละ จะเห็นทางนาลิ
นี่
โอ้ยมันสิโอ้ยมันสิเหี่ยแล้ว
คิดเห็นจะมันอีกคิดเห็นอย่างเดียว
นี่นี่นี่
กินเกี๊ยวแซ่บ อันนี้มันหวานคือมันละเอียดมันหวานทุกอย่าง
ละลายในปากเลย เหมือนไข่ คือไข่เลย
อร่อยปะ
ใจมันเป็น
เบิ้งเลยนี่ไข่ดิ กินเกี๊ยวต่อเนาะ
แซ่บอะ ไม่มาแซ่บอะ อร่อยปะ
ใครก็กินอันนี้มันเลี่ยน มันหวานทุกอย่าง
มันสีขวบ ทุกคนตอนนี้เขากลับมาเฮือนแล้วเนาะเขาซื้อมาฝากอ้ายน้องพ่อแม่แต่พ่อแม่รับแล้ว แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บบ่นั่น
แซ่บ
มักอันใดสองอันเลย มักขาไก่ปีกไก่
เปื้อนมือแล้ว
อ่ะปิดคลิปให้แหน่
บ๊ายบาย
โอ้ย
<laughs> จะกิน
ขอบใจทุกคนที่ติดตามนะครับชมเด้ออาริตากะ จีเข้าไปนอนแล้วแล้วก็ปิดคลิปเพราะว่าบ่ได้กล่าวลาปิดคลิปลายคลิปแล้ว ขอบใจทุกคนที่ติดตามนะครับชมและเป็นกำลังใจให้อาริตาและไอ้เผิ่งอากอยเนาะ เฮากะสิ
ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้
ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้
สุดท้ายนี้
เดี๋ยวกลับไปนอน
สุดท้ายนี้ครับก็ จะ บอกอย่างว่า
<laughs> อ่ะกินกินกินก่อน
สุดท้ายนี้ครับก็จะบอกคำว่า สบายดี
กินโซก่อน
มันจะไปกินอยู่บ่เบิ่งนะ
ตัวได้แซมนะ ได้แซมนี่
มันก็แซ่บคือกันเบิดนะ
อันนั้นเลย ขาไก่กับปีกไก่ตัวได้แซ่บ
ขาไก่
ปิดคลิปเอ้ย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบใจนะแม่ซื้อมาให้นี่ โอ้ย
Thank you. จะดีนี่ทำมีน้ำ
อันนั้นเลย เนี่ย
นั่นแหละ
อันนั้นได้ ข้อยซื้อมาให้ จักว่าได้
ขอบใจ
เออ แค่นั้น
อยู่ในห้องแล้วก็หิวแล้ว
<laughs>